นี่คือป๊อต ป๊อตอายุ 28 ปี เป็นวินมอเตอร์ไซค์กับไรเดอร์ส่งอาหาร ป๊อตเป็นคนที่ดวงดีมาก ดวงดีขนาดไหนแล้วก็
เฮ้ย อะไรอะ โชคดีจริงเว้ย เช้าวิ่งได้เยอะเลยเว้ย รับออเดอร์ต่อดีกว่าวะ เฮ้ย โอ้ ขอบคุณครับผม ฮัลโหลพี่ แค่เริ่มสิแก้วพี่110 บาทครับผม เฮ้ย เจอเลย อี ทำไมวันนี้มันซวยอย่างนี้วันนี้
บอกแล้วให้ทำประกันสังคม
เฮ้ย พี่เป็นใครเนี่ย
รู้ไหม เข้าโรงพยาบาลทีเสียเป็นหมื่นเลยนะ
ฮะ แล้วคุณยุ่งอะไรผมจะเข้าเลยเรื่องของผมยุ่งเลยวะ
แล้วจ่ายประกันสังคมไม่ดีกว่าเหรอ อย่างน้อยก็ได้เงินทดแทน 300 บาทต่อวัน ไม่เกิน 30 วันต่อปี
จะจ่ายทำไมแพงแพงคนอย่างผมก็ดวงดีอยู่แล้วไม่เกิดอะไรขึ้นหรอก
อืม ดวงดีเหรอเนี่ย <sighs> สมัครไว้เถอะ ประกันสังคมมาตรา 40 เริ่มต้นก็แค่ 70 บาทต่อเดือน เป็นห่วงนะเนี่ย
โอ้ไร้สาระไร้สาระไปกินสาหร่ายดีกว่าวะ เห็นไหมผมดวงดีจะตายแค่นี้ไม่ต้องซื้อหรอกประกันน่ะเก็บตังค์ไปกินข้าวดีกว่าวะ
เป็นไง ไม่ยอมสมัคร เสียเป็นหมื่น ทีหลังก็สมัครไว้ซะนะ ประกันสังคมช่วยชีวิต ไม่เป็นห่วง ไม่บอกหรอก
จ่ายประกันสังคมง่ายดีเว้ย
เป็นอะไรไหมครับ
ประกันสังคมมาตรา 40 ช่วยชีวิตจริงด้วย